กลับมาดูภารกิจของทีมเทควันโดไทยนะครับ หลังจากจบโอลิมปิกเกม ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็ต้องเดินสาย
ค่ะ
ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ และล่าสุดได้เงินสนับสนุนจากทางธอสและปตทนะครับ เห็นว่าได้รวมกว่า เจ็ดล้านบาทเลย
ค่ะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอสให้การต้อนรับนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย ในโอกาสมาแสดงความขอบคุณ ในฐานะผู้สนับสนุนหลักของสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงปัจจุบันค่ะ โดยธอสได้มอบเงินรางวัลพิเศษรวม สี่ ล้านบาท ให้นักกีฬาและผู้ฝึกสอนกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย หลังคว้าชัยในโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ นำมาซึ่งความสุขและความภาคภูมิใจสู่คนไทยทั้งประเทศค่ะ
ครับ โดยน้องเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจนะครับ เหรียญทองเนี่ยได้รับเงินรางวัลพิเศษ สองล้านบาท โค้ชเชนะครับ โค้ชชัดชัยเชเนี่ยหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวไทย ก็ได้เงินรางวัลไป เจ็ดแสน บาท บัลลังก์ทัพทีมแดงนะครับ ได้ ห้าแสน ศศิการทองจันทร์ได้ ห้าแสน โค้ชเล็กชนาทิพย์ซ้อนขำนะครับ ผู้ฝึกสอนทีมเทควันโดไทยเนี่ยก็ได้ไป สามแสน บาท
ค่ะ ก็ในวันเดียวกันนะคะ คุณพิมลศรีวิกรนายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย ก็นำคณะผู้ฝึกสอน แล้วก็นักกีฬาชุดโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เข้าพบนะคะ คุณคงกระพันอินทรแจ้ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตทจำกัดมหาชน เพื่อร่วมกิจกรรม Together for Thai Olympic Hero แสดงความยินดีและขอบคุณทัพนักกีฬาไทย ซึ่งปตทเนี่ยก็ได้ร่วมยินดีกับความสำเร็จของสมาคม โดยการมอบเงินรางวัลนะคะจำนวนเงินรวม สาม ล้านบาท มอบให้กับน้องเทนนิส สอง ล้านบาท แล้วก็โค้ชเชชัดชัยเชอีก ห้าแสน แล้วก็ให้ทางสมาคมอีก ห้าแสน บาทด้วยค่ะ
ครับ ตัวนี้ก็หลังจากเหนื่อยจากเล่นกีฬาแล้วเขาต้องเดินสายขอบคุณทั่วไป
ค่ะ แล้วก็เหนื่อยรับเงินรางวัลต่อ <laughs>
ใช่นะครับ แต่เหนื่อยแบบนี้แฮปปี้มีความสุข
แฮปปี้ค่ะ
นะครับ